สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำสำหรับสถานะ เขามีตัวเลือกและคุณอยากหยุดความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะความสัมพันธ์ที่อ้อมจะเทให้เลย 100% ว่าเขาต้องมีตัวเลือกแน่ๆนะคะ แล้วคุณเป็นฝ่ายที่อยากจะหยุดความสัมพันธ์จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เอาล่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะคะ เบอร์บัญชีใต้คลิปเลยนะคะสำหรับเงินสนับสนุนช่องอันดับแรกออมเอาไปใช้กับลัคกี้กระต่ายคอเอียงอุปการะนะคะ อันดับที่2ออมเอาไปใช้กับการทำบุญทำทาน และอันดับที่3เป็นค่าขนมของออม ใครอยากจะรู้เนาะว่าเฮ้ยกระต่ายลัคกี้อุปการะคืออะไรหรอ แล้วหมอออมทำบุญทำทานกับอะไรบ้างอะไรเงี้ย ลองกดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนออมจะเอาไปโพสต์ไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ใครถนัดส่ง Super Thanks ก็ได้นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณอะไรเงี้ยเนาะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์ ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ Subscribe กันเยอะๆเลย เพราะว่าตอนนี้ออมกำลังลุ้นแสน sub ถ้าครบแสน sub เมื่อไหร่นะคะ ออมจะเอาโล่เงินเนาะมาฉลองกับทุกๆคน แล้วก็จะเอาของรางวัลมาแจกกันด้วย เพราะฉะนั้นฝาก Subscribe กันเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มหน้าทองนะคะ ที่ตอนนี้ออมจัดโปรอยู่นะคะ ใช้มาปีกว่าละนะคะ ลงพลังงานสายขาวเรียบร้อยนะ แล้วก็จดอย.เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจโปรนี้ลองดูใต้คลิปได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า สถานะที่เขามีตัวเลือกและคุณอยากหยุดความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าไพ่สลับข้างกันได้เพราะเป็น random เพราะฉะนั้นพลังงานในเชิงสุ่มแบบนี้นะคะ อย่าเอาไปซีเรียสกันนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆจ้า ขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำ1ใบค่ะ เช็คความซิงค์หน่อยซิว่า คลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่า พลังงานหลักชาวธาตุน้ำ1ใบ โอ้โห9เหรียญเลยนะ คุณหรือเขานะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาราศีได้หมดนะคะ พลังงานของคุณได้9เหรียญบ่งบอกว่าชาวธาตุน้ำตอนนี้คุณอยู่ในโมเมนต์แบบ เฮ้ยเราอยากมีเงินมีทอง อยากมีอิสรภาพทางการเงิน หรือว่าคุณอยากได้ความคล่องตัวในการทำมาหากินมากๆเลยนะคะ อิสระเสรีที่มาพร้อมกับเงินทองอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณแบบอยากได้มากนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ บางคนก็มีความมั่นคงกับการที่อยากโสด หรือว่าเฮ้ยอยากมีอิสรภาพ อยากจะแบบเฮ้ยทำนู่นทำนี่ได้ตามใจฉันอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้ผูกมัดนะคะรวม friend with benefit ก็ได้ หรือความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนในที่นี้เนาะชอบเทือกสวนไร่นาเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกต่างๆนะคะ ผ้าฝ้ายผ้าพื้นเมือง ยิปซีโบโฮนะคะ ชอบเลี้ยงนก ชอบชมนกชมไม้ อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ดูมีความรักธรรมชาติอยู่ นะคะสำหรับไพ่9เหรียญ แน่แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องความมั่นคงนะคะทางการเงินและการมีอิสระเสรีนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ เขาล่ะคะ เขามีตัวเลือกและชาวธาตุน้ำอยากหยุดความสัมพันธ์นี้ขอดูพลังงานฝั่งเขาหนึ่งใบค่ะ โอ้โห <laughs> คุณหรือเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์เขาได้ไพ่ Knight of Swords อ๋อไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาแบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงเขาบุก นะคะเข้ามาหรือเปล่าเขาไม่ชอบที่เห็นคุณทำตัวอิสระเสรีจากเขาไปหรือเขาไม่ชอบที่ตัวคุณดูแบบ เหมือนจะไม่สนใจเขาสนใจเงินมากกว่าเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะไพ่ไปเนี้ยไนท์เหรียญเนี่ย ฝั่งเขาช่วงนี้อารมณ์อาจจะไม่ค่อยดีก็ได้ไง หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงอารมณ์แบบร้ายๆหน่อยพูดจาโผงผางตรงๆทิ่มๆแทงๆหน่อยก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบเนี้ย บางคนก็ทำงานเป็นไรเดอร์ส่งของทำอะไรรีบตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นคนรีบเป็นคนแบบต้องการความฉับไวใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยใจร้อนจนม้ายังเหล่เลยเห็นปะ <laughs> ม้ายังเหล่อะไรของมึงอะไร <laughs> เนี่ย เอ้า นะคะเป็นคนขี้ไฟเหรอช่วงนี้นะฝั่งเขานะ โมโหหิวก็ได้หรือพูดเนี่ย นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดไม่แคร์คนฟังเลยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ขอพลังงานหลักค่ะ เขามีตัวเลือกและชาวธาตุน้ำอยากหยุดความสัมพันธ์นี้ขอพลังงานหลักของคุณและเขาด้วย มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคู่เป็นแฟนแต่งงานแล้ว บางคนเกี่ยวข้องการเงินผลประโยชน์เรียนด้วยกันอะไรต่างๆนะคะ โดดเด่นเรื่องงานขึ้นมาเยอะแยะเลยนะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวพิจิกชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ โอ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอาแต่เรื่องงานหรือเปล่า นะโฟกัสการงานความมั่นคงเป็นหลัก แต่พวกคุณก็ดูผูกพันกันอยู่อะนะคะมันมีแรงดึงดูดมันมี passion มันมีความสนใจมันมี ความรู้สึกในเชิงบวกนะคะเป็นพลังงานบวกอยู่แต่ข้อจำกัดมันเยอะเพราะอะไรเดทขึ้นใต้สำรับเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วก็ได้นะคะเนี่ยเดทเนี่ย นะคะเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วหรือต้องใช้ความอดทนมากๆเลยกับข้อจำกัด ที่อะไรหลายๆอย่างนะอย่างที่ผมพูดไปนะเรื่องงานนะคะ เป็นคนในแวดวงสังคมอะไรที่มันต้องมุ่งหน้ามุ่งมั่นแต่งงานแต่เงินอะไรอย่างเงี้ย หรืออึดอัดเพราะว่าเอาแต่งานแต่เงินนี้ก็ได้นะ ข้อจำกัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว นะคะก็ได้ เอาล่ะเขามีตัวเลือกและชาวธาตุน้ำอยากหยุดความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีไพ่ ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่ชาวกุมชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม มีไพ่คู่ขึ้นหนึ่งตำแหน่งนะคะคิงเหรียญควีนเหรียญเนาะ เขารู้สึกยังไง ก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างที่จะ no สน no care คุณเท่าไม่ no สน no care ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่โฟกัสตัวเอง นะคะ แต่คุณก็เป็นใครบางคนที่เขาบอกน่าสนใจนะก่อนหน้านี้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะนะคะรู้จักไปรู้จักมาผูกพันกลายเป็นความผูกพัน นะคะ เขารู้สึกได้เลยว่าชาวธาตุน้ำอาจจะมาเหนือเมฆแบบไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะแบบน่าสนใจขนาดนี้นะหรือว่า ก็มาเหนือเมฆอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาโฟกัสงานหรือโฟกัสแบบ ตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าระยะทางอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ได้นะในบางเคสนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณมันเป็นความผูกพันแต่ความสัมพันธ์เนี่ยเอามองว่าเขายังไม่ได้ให้อะไรเยอะแยะนะ Queen of Swords เขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีกำแพงหรือว่ามันยังมีเส้นอะไรกันอยู่ นะคะ ดูแล้วน่าจะยังไม่ได้อะไรมากนะแบบผิวๆเผินๆเขาก็ยังต้องการรักอิสระโฟกัสเรื่องตัวเองเป็นหลักแต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่มันเหมือนมันผูกพันกันเพราะเป็นคนในองค์กรมันผูกพันกันเพราะว่า พูดคุยกันแล้วรู้จักกันแล้วแล้วก็รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานอย่างนี้ก็ได้มันก็เลยรู้สึกเหมือนสนิทกันเร็วหรือว่า เหมือนรู้จักกันมานานอะไรเงี้ย ก็รู้สึกสบายใจชิลๆผิวๆเผินๆค่ะ เหมือนยังไม่ได้ให้ล้ำเส้นอะไรเยอะแยะอ่ะ งั้นถามหน่อยแล้วกันว่า เขาคิดอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างไหมคะ แล้วเขาคิดอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างไหม มีไพ่ชาวมีนชาวเมถุนชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาคิดอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างไหม โอ้เขารู้เลยค่ะว่าคุณเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือว่าเป็นคู่เป็นเนื้อคู่อ่ะเขารู้เลยว่าคุณคือคนที่ใช่เขารู้เลยว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือว่าเขารู้เลยว่าเฮ้ยคุณเป็นเนื้อคู่เขาเขารู้เลย แต่เขาไม่ค่อยอยากเชื่อ คือคนคนนี้เหมือนมีเซนส์อยู่นะเหมือนมีเซนส์ได้ว่าเฮ้ยเหมือนเจอแล้วคนที่ใช่เจอแล้วเนื้อคู่แต่เหมือนไม่ค่อยอยากเชื่อจริงเปล่าวะใช่เปล่าอะไรเงี้ย มีความแบบเหมือนแบบไม่อยากจะเชื่ออยู่เหมือนกัน เขาคิดอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างไหม เขาคิดในเรื่อง อยากให้แบบลงเรือลำเดียวกันไปยาวๆอ่ะเช่นพวกคุณมีความรับผิดชอบอะไรร่วมกัน ใช่ไหมมีลูกด้วยกันก็ได้สมมุติ ต่อให้มันเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วช่วยกันเลี้ยงลูกช่วยกันรับผิดชอบอะไรสักอย่างหรือช่วยกันทำงานหรือช่วยรักษาความเป็นองค์กรอะไรไม่รู้แล้วก็เหมือนอยากให้ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ อยู่กันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างไหม เขาคิดอะไรกับชาวธาตุน้ำบ้างไหม อ๋อไม่แน่ใจว่าบล็อกปิดกั้นกันไปหรือยังนะความสัมพันธ์เนี้ย อ๋อมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกำลังคิดหาต้องการโอกาสค่ะที่จะได้มาเริ่มต้นกันใหม่แสดงว่าเป็นไปได้ในบางเคสเนี่ยมีการบล็อกปิดกั้นกันไปแล้วนะคะเขากำลังคิดอยากได้โอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เขารักคุณไหมคะ คนคนนี้รักชาวธาตุน้ำไหมเขารักคุณไหม เขามีคนในใจแล้วค่ะแต่เขาปฏิเสธไม่ได้ว่าชาวธาตุน้ำก็น่าสนใจมากๆเช่นกัน อันนี้แบบอ่านได้ไม่ยากเลยอะ เขามีคนในใจแล้ว แต่ชาวธาตุน้ำก็น่าสนใจมากๆพลังงานยังไม่ได้ขึ้นมาในเชิงเป็นความรักเท่าไหร่นะ แต่มันเป็นความน่าสนใจมันเป็นความหลงไหลเป็นเสน่ห์แรงดึงดูดค่ะ เสียดายเหมือนกันเอาไม่แน่ใจว่าเขามีแฟนหรือยังนะเนี่ย นะ ถ้าไม่ใช่แฟนก็คือมีคนในใจอะไรอย่างเงี้ย เขารักชาวธาตุน้ำบ้างไหม ยังไม่รักหรอก ยังค่ะยังไม่รักความรู้สึกของเขายังไม่ได้ให้ล้ำเส้น เป็นการผูกมิตรเป็น connection เป็นการผูกมิตร ในอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์เป็นการผูกมิตรในฐานะของ เป็นฝักเป็นฝ่ายที่ต้องดีลกันก็ได้ เขายังไม่ได้คุณล้ำเส้นเขามากนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นน่าจะยังไม่ใช่ความรักแต่เป็นความน่าสนใจที่เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ทางเพศหรือมีแรงดึงดูดกับเขาค่ะ แล้วเขาก็แปลกใจตรงที่ทำไมเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ไงอันนี้คือสิ่งที่เขาแปลกตัวเองไงทั้งๆที่เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันก็ตีตราขีดเส้นไว้แล้วไม่ให้ล้ำเส้นเพราะเขามีแฟนแล้วเพราะเขามีคนในใจอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยเอ้ยแต่ทำไม เอาชาวธาตุน้ำออกจากหัวไม่ได้เขาก็เลยต้องการเหมือนเอ้ยโอกาสที่จะได้ลองกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในฐานะอะไรก็ตามนะคะ เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณค่ะ เขามีตัวเลือกและชาวธาตุน้ำอยากหยุดความสัมพันธ์นี้เขาอยากเป็นอะไรกับคุณ เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณ เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นอะไรกับคุณน่ะ หรือมันเป็นอะไรกันไม่ได้ มันเหมือนกับเขามีความลับๆล่อๆเช่นความสัมพันธ์เนี้ยถูกกฎกติกามารยาทของอะไรบางอย่างครอบไว้ นะคะที่ทำให้มันเป็นอะไรกันไม่ได้ เขาเลยยังไม่ได้อยากจะเป็นอะไรกับคุณค่ะยังนะ อันนี้ขออนุญาตอ่านตรงๆเนาะ เหมือนยังไม่ได้คิดอยากจะเป็นอะไรอ่ะ แต่แค่รู้สึกน่าสนใจ มีเสน่ห์ดึงดูด เดี๋ยวนะคุณกับเขานี่ยังป้วนเปี้ยนกันอยู่หรือบล็อกกันไปแล้ว ธาตุน้ำกับคนคนนี้ป้วนเปี้ยนกันอยู่หรือบล็อกปิดกั้นกันไปแล้ว เหมือนมามาหายหายค่ะ มามาหายหาย on on off off move on เป็นวงกลม นะคะ ประคับประคองด้วยเรื่องงานก็ได้อะสมมุตินะ อ่ะงั้นคำถามก็คือ แล้วในอนาคต มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหมอะ ชาวธาตุน้ำกับคนที่เขามีตัวเลือกเนี่ยแล้วคุณอยากจะหยุดความสัมพันธ์ตอนนี้แล้วเนี่ย โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่า อะไรสักอย่างนึงเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าจะพัฒนา น่าจะเป็นได้แค่เพื่อนหรือกัลยาณมิตร สามดาบแฮงแมนรักสามเศร้าเราสามคน ความสัมพันธ์ที่มีอะไรบางอย่างไม่ healthy ต้องอดทน บางคนบอกยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยคุยผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลหน้าก็ไม่เคยเห็นโปรไฟล์จริงๆก็ยังไม่เคยรู้จักก็ได้นะเนี่ย บางคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงอยู่คนละซีกโลกแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะย้ายบ้านย้ายช่องตามกันด้วยอะไรเงี้ยบางคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ มันยากอะความสัมพันธ์เนี้ยจบไปเหอะอะไรเงี้ยเป็นแค่เพื่อนกันก็พอแบบนี้ก็ได้นะคะ การที่จะพัฒนาไปมากกว่าที่มันควรจะเป็น ออมว่ายากอะ สามดาบใบแรก Tower ปิดท้ายอะมันดีใบเนี้ย Six of Cups ก็คือการเป็นเพื่อนหรือกัลยาณมิตรกัน การพัฒนา มันออมมีความรู้สึกว่ามันจะยิ่งห่างกันออกไปหรือเปล่าแล้วก็เหลือเป็นความคิดถึงหรือเปล่า อ่ะงั้นถามประเด็นนี้แล้วกัน เขาสามารถตัด choice หรือตัดตัวเลือกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อน้ำได้ไหมคะ คนคนนี้สามารถตัด choice ตัดตัวเลือกออกไปทั้งหมดแล้วมาจริงจังกับน้ำได้ไหมตัด choice ตัดตัวเลือกแล้วมาจริงจังกับน้ำตัด choice ตัดตัวเลือกแล้วมาจริงจังกับน้ำมันเหมือนมันทำได้เป็นพักๆไง สมมุตินะทำให้คุณเห็นได้พักหนึ่งอะไรเงี้ย เป็นไปได้เพราะมันได้แค่ไพ่หนึ่งไม้เท้าเอาว่าเขาทำได้แหละหนึ่งไม้เท้าคือการทำได้แต่มันได้แค่หนึ่งไม้เท้าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแวบๆเป็นช่วงๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนที่แบบมีสังคมมีเพื่อนมีฝูงอะไรหรือเปล่าคะ7ดาบแล้วก็3ถ้วยเนี่ย เป็นคนมีสังคมมีเพื่อนมีฝูงมีอะไรแล้วแบบ ก็มีอะไรบางอย่างก็ซ่อนเร้นบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้บอกคุณหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ได้ไง เขาจะตัด choice ทางเลือก ทั้งหมดเพื่อคุณได้ไหมเอาว่าทำสำเร็จได้เหมือนกันเป็นพักๆนะ ตัด choice ทางเลือกอื่นๆ ออมมองว่าถึงเวลาแล้วเขาจะหยุดเองค่ะไพ่ขึ้นแบบนั้น คือขอโทษนะมันเป็นสันดานมันเป็นอนุสัยมันเป็นสิ่งเดิมๆที่เขาคุ้นชินกับการได้พูดได้คุยกับการที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือขอโทษนะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้กุ้มกิ่มอยู่แล้วหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้มันเป็นนิสัยอะนะคะ เขาจะตัดช้อยตัดตัวเลือกทุกคนเพื่อน้ำได้ไหม มีโอกาสทำสำเร็จแต่ออกแนวเหมือนถ้าเขาพอใจที่จะทำอะถ้าเขาพอใจที่จะตัดถ้าเขาพอใจที่จะหยุดเขาจะทำเองไม่ได้จากการบังคับนะ แล้วเขาจะทำได้ไหมล่ะสรุปอะ เมื่อเขาแน่ใจแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เมื่อได้พูดได้คุยได้ดูแลกันเมื่อแน่ใจแล้วว่า คุณเป็นคนที่ใช่เมื่อแน่ใจแล้วว่ามันน่าจะมั่นคงได้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าจะตัดช้อยอื่นๆอะไรเงี้ยนะคะตัดช้อยอื่นๆเพื่อที่จะ มาศึกษาคุณคนเดียวอะไรเงี้ยอันเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะมีโอกาสทำได้นะมีโอกาสเป็นไปได้ อารมณ์มันเหมือนมันเลิกได้บ้างเลิกไม่ได้บ้างนะ ต้องพูดตรงๆนะคะเลิกได้บ้างเลิกไม่ได้บ้างแต่โอกาสทำสำเร็จมันมีสูงอยู่ เหมือนต้องอาศัยแบบการเป็นหูเป็นตานะมีคนช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยแล้วก็อาจจะอาศัยแบบการควบคุมอะไรบ้างด้วยอะไรเงี้ยสรุปคำตอบคือ น่าจะมีโอกาสทำสำเร็จสูงแต่อาจจะแบบได้บ้างไม่ได้บ้างในวันที่เขาพร้อมจะหยุดอะไรเขาจะเลิกด้วยตัวเองแล้วเขาก็จะแบบ มีคุณคนเดียวอะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะมีแบบเป๋ๆไปบ้างอะไรเงี้ยเป็นไปได้ค่ะ งั้นชาวธาตุน้ำหยุดความสัมพันธ์เนี้ยตอนนี้เลยเนี่ย ดีไหมคะ ชาวธาตุน้ำหยุดความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้เลยดีไหม ชาวธาตุน้ำหยุดความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้เลยดีไหม ไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถสบายใจได้ในลักษณะแบบแค่คุยกันน่ะ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าชาวธาตุน้ำบางคนคบเพื่อเซ็กส์นะคะ บางคนเท่านั้นนะคะ ย้ำ ชาวธาตุน้ำบางคนเองก็ต้องการคนคุยแล้วก็คบเพื่อเซ็กส์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการสบายๆจะดีที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำแบบต้องการแค่แบบนั้นน่ะ คุยแล้วมีเซ็กส์บ้างและทำความสัมพันธ์ให้สบายๆดีกว่า แล้วทำให้มันสบายใจดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ให้อิสระกันแล้วก็สบายๆน่าจะ work ที่สุดสำหรับคนต้องการแบบนั้น แต่ถ้าเกิดชาวธาตุน้ำต้องการแฟนตัวจริงแบบมาจริงจังกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องลองศึกษา เรียนรู้นิสัยใจคอกันดูอะค่ะ ออมมีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสอยู่นะคะ The Star ที่ขึ้นใต้สำรับ อาจจะมีโอกาสสำเร็จอยู่ก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเรียนรู้ นิสัยใจคอกันให้ดีอะนะคะ แต่ความหมายของไพ่เนี่ยมันอ่านได้อีกแบบนึงก็คือ มันไปไหนกันไม่พ้นหรอก เพราะมันยังต้องร่วมงานกันนะคะ ชาวธาตุน้ำควรหยุดความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้เลยดีไหม อยากเติบโตไหมล่ะ อยากเติบโตใช้สติปัญญาในการดีลกับเขาจะดีที่สุด การที่คุณสามารถที่จะอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ที่คุณอยากจะหยุดความสัมพันธ์เหลือเกินน่ะ แต่คุณไม่ได้หยุดคุณไปต่อ มันเป็นการฝึกสติ มันเป็นการฝึกอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะท้าทายตัวเองว่าจะเป็นผู้ใหญ่จะเติบโตกว่านี้ ฉันไม่ต้องหนีปัญหา ฉันไม่ต้องหนีคน เพื่อที่จะไปเจอคนแบบเนี้ยในที่อื่นอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไงเราหนีคนลักษณะเนี้ยไปอีกที่นึงไปอีกคนนึงมันก็อาจจะเจอคนเหมือนเดิม ถูกไหมแต่การที่คุณยอมอยู่แล้วฝึกสติไปใช้สติในการดีลกับเขาไปเฮ้ยบางทีคุณอาจจะได้เติบโตก็ได้ว่าเอ้ยในที่สุดฉันก็สามารถที่จะแบบวางใจไม่สนใจเขาได้หรือว่าเอาใจออกจากเขาได้โดยที่ฉันไม่ต้องหนีอะไรเงี้ยก็ได้ไงมันเป็นการเติบโตและฝึกสติอย่างนึงก็เป็นไปได้นะคะ ถามว่าชาวธาตุน้ำควรหยุดความสัมพันธ์นี้เลยดีไหม เหมือนพวกคุณยังมีอะไรต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่เลยอะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีอะไรรับผิดชอบร่วมกันเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะสมมตินะคะเป็น passion เป็นอะไรที่มันยังต้องรอดูสถานการณ์ก่อนเป็นไปได้ไงถ้าเกิดมันเป็น passion มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ยังรู้สึกว่ายังอยากลองดูอยู่คุณก็ต้องศึกษาเขาด้วยตัวเองอะเนาะ ชาวธาตุน้ำควรหยุดความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้เลยไหม ไพ่บอกว่าถ้าคุณทุกข์ทรมานใจเพราะรักสามเศร้าหยุดตอนนี้เลย ไม่ต้องไปต่อแล้วชาวธาตุน้ำคนไหนที่แบบร้องไห้ทุกคืนคนไหนที่แบบรู้สึกตัวเองตัวเล็กไร้ค่าต่ำต้อยมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนไม่ healthy เลยแต่อย่างใดหยุดณบัด now เลยจ้านะคะ หยุดตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องไปกลัวอำนาจข่มขู่ด้วยนะบางคนรู้สึกว่าเป็นเจ้านายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอะไรแล้วเขาอะเฮ้ยจะมาดึงเราเข้าไปในแบบ ความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ healthy อะมันมีไงคะบางองค์กรที่เขาใช้อำนาจอะในการที่จะเฮ้ยมาเล่นกับความรู้สึกของพนักงาน อะไรอย่างเงี้ยมันมีคุณก็อย่าไปยอมนะเกี่ยวข้องแค่เรื่องงานก็พอ งั้นดูค่ะถ้าชาวธาตุน้ำหยุดความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าชาวธาตุน้ำหยุดความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะ โอ้ บางคนบอกทำไม่ได้อะ connection พังเลยแสดงว่าคนบางเคสเนี่ยคนคนนี้ดันเป็นข้อต่อ เป็นโซ่ตัวสำคัญหรือเป็นข้อต่อที่สำคัญอะไรบางอย่างที่ทำให้ connection หรือว่า ความสมบูรณ์แบบในอาชีพการงานในชีวิตมันยังคงอยู่บางคนหยุดความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้เอาไปพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะ บางคนมันทำอะไรมาด้วยกันไม่รู้อ่ะ หยุดไม่ได้ต้องป้วนเปี้ยน ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบางคนบอกชีวิตพังไงเพราะว่าข้อต่อ connection หายไป แต่ในบางเคสในบางเคส คุณจะได้เรียนรู้อะไรจากความสัมพันธ์นี้แล้วคุณจะได้เติบโตนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยุดหรือไม่หยุดความสัมพันธ์นี้เคสนี้ทำให้คุณเติบโตค่ะชาวธาตุน้ำ ยืนยันเลย ถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์นี้ชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ข้อดีคือทำให้คุณได้เปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะไพ่ไม่ได้แจ้งว่าจะเป็นเนื้อคู่อะไรอย่างนี้นะเป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆที่อาจจะดีกว่าเดิมเข้ามาแค่นั้นเองแต่ออมเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะหยุดความสัมพันธ์นี้หรือไม่หยุด คุณจะเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะหลังจากที่คุณผ่านพ้นเคสนี้ไปนะชาวธาตุน้ำนะ คุณจะเติบโตเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมค่ะ higher self อะนะคะคำศัพท์นั้นเลย เอ้าไม่เป็นไรนะคะ บางคนแอบมีความหวังกับคนคนนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้เยียวยาตัวเองนะคะ เยียวยานะคะกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ได้บทเรียนแล้วก็เติบโตขึ้นนั่นเองนะคะเอาล่ะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะเบอร์บัญชีใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะวันนี้ลาชาวธาตุน้ำไปก่อนบ๊ายบายค่ะ